แอสโตบานกี่วัน นกมักจะได้รับคำถามจากเพื่อนๆที่เลี้ยงแอสโตนะคะ แต่ยังไม่ได้เห็นดอก จริงๆแล้วแอสโตเนี่ยจัดเป็นแคคตัสที่ใช้เวลาบานค่อนข้างน้อยวันนะคะ บานได้ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะ ก็บางครั้งก็จะบานแค่หนึ่งวันนะคะ แต่บางครั้งถ้าเขาบานไม่สุดเนี่ยก็จะบานวันที่สองให้เราได้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าใครจะผสมเกสร นกแนะนำให้ผสมตั้งแต่การบานของวันแรกช่วงบ่ายๆ แล้วรีบผสมเกสรได้เลยค่ะ ถ้าจะรอผสมวันที่สองนะคะ บางต้นเนี่ยก็จะไม่บานแล้วค่ะ พวกนี้นะคะก็จะเป็น ดอกที่นกผสมเกสรไว้แล้วนะคะ แล้วก็บานผ่านไปแล้ว ผสมไปแล้วประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็จะเหมือนกับดอกเหี่ยวๆค่ะ แต่ถ้าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เราก็จะเริ่มเห็นตรง โคนดอกของเขาป่องขึ้นมานั้นก็หมายความว่าเราผสมเขาติดแล้วนั่นเองนะคะ โดยมากแล้วนะคะ แอสโตที่ไม่ได้รับการผสมเกสรประมาณ สาม วันเนี่ย ถ้าเราเอานิ้วแตะเบาๆนะคะ ดอกของเขาก็จะหลุดออกจากลำต้นได้แล้วค่ะ แต่ถ้ายังไม่หลุดออกจากลำต้นนะคะ ถ้าแตะเบาๆยังไม่หลุดออกจากลำต้น นั่นก็แปลว่าน่าจะได้ลุ้นการผสมเกสรที่ติดฝักเมล็ดนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูร้อน เป็นช่วงที่แอสโตเนี่ยออกดอกได้มากที่สุดของปีเลยนะคะ ช่วงนี้สามารถที่จะได้เห็นดอกแอสโตบานได้เรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับฤดูร้อนของบ้านเรานะคะ ซึ่งเป็นโอกาสดีมากๆนะคะ ที่เราจะได้จับเขามาผสมเกสรให้ติดฝักเมล็ดเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปได้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถเม้นเพิ่มเติมลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ